สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 3 มกราคม 2566 จ้า พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ คันนี้เป็นคันแรกของปี 66 จ้า มาจัดส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองแวงเรือค่ะ ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้เป็นรุ่นล้อคู่ค่ะ เป็นรุ่นบ่ดัม เพลาเป็นของเพลาตัว 6 ล้อ 110 แรงม้าจ้า คันนี้กว้างอยู่ที่เมตร 90 ค่ะ ยาวอยู่ที่ 3 เมตร 50 สูงที่เมตรหนึ่งจ้า คันนี้เป็นรุ่นบ่ดัมค่ะ บรรทุกได้ประมาณ 4 ตันถึง 8 ตันจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นด้านในสีส้มจ้า แล้วก็ด้านนอกเป็นกระบะสีน้ำเงินจ้า เอ้ย เป็นสีน้ำเงินค่ะ FC คนใดที่มีรถไถแต่ยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถสั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ ของอู่ช่างบอยจะมีหมวกมีบันไดและก็เจาะช่องแบบนี้ให้ลูกค้าไว้มองข้างหลังให้เห็นค่ะ และก็จะมีโลโก้อู่ของอู่ช่างบอยติดไปให้ค่ะ ถ้ามีปัญหาอิหยังก็โทรแจ้งปัญหาได้เลยค่ะ เบอร์โทรจะใส่ไว้ให้ FC คนใดสนใจกะติดต่อช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า อันนี้เบิ่งคอลากเด้อจ้า เลี้ยวได้ 90 องศาค่ะ คอลากกะบิดได้ 180 องศาจ้ะ ของช่างบอยเฮ็ดให้แข็งๆ ซับคอแข็งๆ ค่ะ สวยๆ คันนี้จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า 4 จ้ะ เหล็กรางน้ำจะมีอยู่ราง 4 กับราง 5 ค่ะ เป็นสองราคา ลูกค้ามักแบบใดก็เลือกเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ช่วงล่างดามให้แข็งๆ ค้ำหัวค้ำท้ายค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ทั้ง 4 เส้นจ้ะ คันนี้เป็นกระทะขอบ 16 เด้อจ้ะ เป็นเพลาของตัว 6 ล้อ 110 แรงม้า รับน้ำหนักได้ดีเลยเด้อค่ะ อันนี้เป็นด้านท้ายของรุ่นบ่ดัมค่ะ ฝาท้ายเขาจะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากเพิ่มราวท้ายก็เพิ่มตังค์ได้จ้า ต่อคันนี้ก็จะเป็นรุ่นล้อคู่บ่ดัมคือกันค่ะ คันนั้นเป็นเหล็กราง 5 เนาะช่าง จะส่งลูกค้าอยู่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาจ้า คันนี้เป็นคันแรกของปี 66 ค่ะ อันนี้เบิ่งภาพเต็มๆ ของคันนี้จ้า รีวิวให้เบิ่งสวยๆ สีจริงจะสวยกว่าในคลิปวิดีโอนะคะ เวลาเราเอาคลิปไปลงยูทูบอาจจะสีจืดกว่าจักหน่อย แต่สีจริงอะสวยค่ะ เป็นสีน้ำมันค่ะ เงางาม สีสันก็เลือกเองได้จ้า ของอู่ช่างบอยจะเป็นพ่วงที่มีสีสันหลายที่สุดในโซนอีสานบ้านเฮาล่ะค่ะ และก็บริการหลังการขายลูกค้าดีค่ะ ลูกค้าของอู่ช่างบอยจะรู้ดีค่ะว่าช่างบอยดูแลลูกค้า บางเทื่อมันก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ช่างบอยดูแลให้ค่ะ คันนี้ลูกค้าเอามาใส่กับรถไถ 40 แรงจ้า คันนี้เป็นขาตั้งปรับเกลียว เพราะว่าเขาจะมีน้ำหนักหลาย รุ่นบ่ดัมจะหนักกว่ารุ่นดัมเด้อค่ะ